ซอสน้ำปลาเราขายไม่ออกมันก็อย่างนี้แหละ
มันคงไม่มีตัวอะไรมาขัดโอ้
เห็นนั่น
ทำไมรู้สึกว่าพื้นที่มันไกลไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
ปูอีกแล้ว
เดี๋ยว อืม
ระวัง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 ขาระวังขา
เออ ไอ้ทุกคนผมติดอยู่ตรงนี้ ผม
อันนี้เราต้องรีบฟาร์มนะเพราะบุกยังไง
นี่ ไป
อันตรายฮะอันตราย
เดี๋ยวหมดเวลาก่อน
อยู่ไม่ได้
ตัวใหญ่
เอ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
เอ๊ะเออเป็นหรอ
ปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกพี่หมึกมาพี่หมึกพี่หมึกมา
นี่ปิดประตูเลย
ทำอะไรเรามันเนี่ย ผมได้กลวยจราจรมาสองอัน
แล้วเราจะปิดประตูเพื่ออะไร
นั่นแหละสิหรือแบบปิดได้จะกันเฉพาะบางตัวได้เฉพาะ
สว่าน
ผมได้กลวยจราจร
เราเจอสว่านกันเรายังไม่เจออะไร เจอครับเจอผมนี่อิ่มเลยเจอทางตัน
เออ หวัดดี พี่ได้กลวยจราจรมาเว้ยเว้ยเดี๋ยวโทรศัพท์เก่า
โอปู
เต็ม ของเต็ม
อ๋อ
อ๋อเต็มเหรอ
เรือเหลือเท่าไหร่กัน
ยังเต็มเปี่ยมอยู่ไม่ทำอะไรเก็บได้ไหมไม่ได้
เอ๊ะโดนปู
หมดแก้ว
ผมกำลังหาทางอยู่ มีแต่ทางขึ้นอ่ะ
อันนี้มันขึ้นบนงั้นเดี๋ยวข้างหลังมีทาง
เสียงอะไรวะ
ทางไหนวะ <laughs> ทางไหนวะ น่าจะทางนี้ที่ปลาหมึกผ่านมา และเราก็เลี้ยวนี่เราจะเจอกับ
โอ้
บันไดลงอะไรเหรอ
ปลาหมึก
เดี๋ยวจำได้ว่าตอนมาเรา
แน่นะ
นี่อะไรอะทางลัด
พี่ว่าไม่ใช่นะ
ใช่ไหม
ทางออกมันเป็นทางออกแต่แบบ ระวังเลยนะ
พี่ว่าตรงนี้ไม่ใช่นะ
ลงไปเสีย damage เหรอ
ปอน ระวัง
ว้าปลาไหล ฟุกพี่ว่าไม่ใช่นะเพราะตอนมาเราไม่ได้
ลงไปไม่เสียตัวแต่มันจะเป็นออกไปข้างนอกซึ่ง
เราไม่ได้เจอบันไดลงฟุกอยู่ไหนอะ
เอ้า
เอ๊ะไม่น่ามีอะไรมั้งเราจะปู
อันนี้พี่เจปะ
ใช่ระวังพวก
โอ้เทอแรน
แหละพวกปืน
โอ้ทั้งปลาหมึกทั้งปลาไหลบ้าบออะไรกันเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
ระวัง มันจะหันมา
เฮ้ยเจออะไรก็ไม่รู้มันไล่กูมาแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย ปิดแม่งเลยปิดปิด ปิด
ระวัง
ปิดไอ้เหี้ยปิด
ผมหยิบพี่เจไม่ได้อ่ะ
เอา
ปิดแม่ง
ออกไปสักอัน
กลับทางไหนวะ
หนีเร็วหนีเร็วกลับกลับกลับ
ถึงไหนวะเนี่ย
เจ็บเลยนะพี่ทนไว้เลย
ทนทนอยู่
เอออะไร
ก่อน
ปิดปิดปิด
มันปิดไม่ได้อ่ะมันไม่มีมันปิดไม่ได้
กูอยู่ไหนเนี่ย
มันฟังเสียงเหรอ
ถ้ากูยังหาทางออกไม่เจอกูจะไปลงทางลับแล้วนะ
รู้สึกว่ามันไม่ฟังเสียงนะ
แล้วไปไงอ่ะ
อุ้ยตาย
ไม่ยินแคมมี่
แคมป์เลยอ่ะ
นั่นใช่เพื่อนเราหรือเปล่า <laughs> ใช่จริงด้วย <laughs> เอ๊ะมานี่มา มานี่มานี่เออ
เอ๊ะ
มานี่
ใช่ปะ
มานี่อุ้ยเร็วจังวะ ปิดแม่งเลย มันตามฉันอยู่มันตามฉันอยู่
มันฟังเสียงใช่ปะตัว
ไม่ใช่
กูไปไม่ได้ข้างบนทางตั้งทิ้งกูเลย
บอลบอก
ทิ้งกูเลย
บอลอ้อมอ้อมอ้อมเลย
เออ
เดินอ้อมเลยบอลตกเดินหาทาง
โอ้ยมันขึ้นมา
รู้แล้ว
มันขึ้นมา
เจ็บนิดหน่อยนะพี่
โอ้
นิดนึง
โอ้ยมันเปิดประตู
เจ็บเลย
มันเปิดประตู อุ้ย
บอลวิ่ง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 
จังหวะนี้แหละ มึงก็อยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะ พอแล้วไอ้ชิบหาย ทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
เปิดประตู
ทางออกอยู่ไหน
เลี้ยวตรงไป
8 บาท
เฮ้ยมันตามมาเร็วจังมันตามมามันตามพี่มา โอ้เจอปลาดาวขวางทางกูอีก เออฉัน งั้น
โอ้ต้องการ 3 วัน
งั้น งั้นไม่มีทางเลือกแล้ว
ไปทางก็เลย
งั้นเราคงไม่มีทางเลือกแล้ว
ต้องได้วันละ 110 บาทใช่ไหม
ใช่
คงต้องใช้ทางนี้แล้วล่ะ
บอลออกแล้ว ตรงไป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 
มันนึงหนืด
บอล
หนืดหนืดอยู่
ตรงไปตรงไป
หนืดอยู่หนืดอยู่หนืดอยู่ โอ้ปูเต็มไปหมดเลย
บอลกำลังไปบอลกำลัง กูจะตาย
โอ้อย่าเหยียบหนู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  หนูอย่าเหยียบหนูอย่าเหยียบหนู อย่าเหยียบหนูมารับดอ
ทำไมไหน
รับดอมาแล้ว มาแล้ว
ไม่รู้เหตุว่า
พี่ปอนมาแล้ว
มาแล้วโอ้เหนื่อย
บอลกูเจ็บกำมากเลย
นี่อะไรเนี่ย เออ
ออกจากยานเลย
เย้ นี่เอา
ระบบหมดแล้ว
โอ้มีแต่กล้วย
เอาเท่าไหร่ 208ไม่พอ ไปต้องไปที่อื่น โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ปีมาเป็นแท็ก
เฮ้ย วะเนี่ย
ปีมาเป็นแท็กปีมาเป็นแท็ก
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ใครตกลงไปอ่ะ
ใครตกลงไปแล้ว
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยกูแตก
เฮ้ยอย่าดัน
เฮ้ยอย่าดันอย่าดัน
มันขึ้นไม่ได้มันสูงเกิน ขึ้นไม่ได้
ชิบหายละ
ขึ้นไม่ได้
เอาเดี๋ยว หลักตอนนายต้องมาอยู่กับเราแล้วล่ะ
อะไรครับเนี่ย
โทษนะ แต่ฉันจะไม่ติดอยู่ที่ตลอดชีวิต อย่า เออ
ข้างๆกันเลย
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยอะไรอะไรข้างบนนั่นเลย
เห็นนะคุณหลาม
คุณหลามแฟมิลี่
มันต้องการ 300
ระวังตกนะมีผานะ
อย่าโดนลงไปอีกนะ <laughs> อย่าโดนลงไปอีกนะ
ระวังตกนะ
รอบนี้ผมไปเปลี่ยนรองเท้าเตรียมพร้อมมาดี
ไอ้ตาขาวไอ้ตาขาวไม่น่าทำอะไรเราหรอก
รอบที่แล้วผมลืมใส่รองเท้าเลยลืม
น้อง น้องตาขาวเป็นมิตรน้องตาขาวเป็นมิตรกับเราใช่ไหม ใช่ไหมน้อง น้องบอกเปล่าหรอกกูแค่ยังไม่หิว
เอ๊ะเหมือนไม่มีอะไรตรงนี้
ตรงนี้เป็นบันไดว่าแล้วเชียว ฉันขึ้นข้างบนนะ เฮ้ย โล่งจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเจอกรวยจราจร
เจออะไรใครเจออะไร
กรวยจราจร
อุ้ยหอย หอยมันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมสโลว์
สโลอย่าไปใกล้มันนะ
สปาย
เดี๋ยวเพื่อมันโดนเขาอันนี้เขาไม่แน่ใจ
ผมเผลอไปใช้คีย์การ์ดอะประตูมันไม่เปิดนะ
แอร์ฮอน
หรือว่าคีย์การ์ดเอาไว้หนีเอาไว้ใช้หนี
ใช่ที่การไว้เวลาประตู 1 นาที
มันบอกว่า ปิดประตูอะ ใช่แล้ว มันไม่ได้เนี่ย
ฉันเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ข้างบนนี้
ไม่ได้ละ
คีย์ของเต็มแล้วไปแล้ว
มัน
ของเต็มแล้ว
มันเดินตามมาด้วย
ไม่เจอเลย
ใช่ไม่เจออะไรเลย
<laughs> I'm back
ไปเจอเตาแก๊สหรือเตาแก๊สไปขายได้ไหม
ยกเขาเตาแก๊สไปขาย
ขวดสเปร ย์กล้องส่องทางไกลและกรวยจราจร
เราบริษัทเก็บขยะหรือคนบ้าน
หายไป
ยกเขาบ้าน
หายไปไหนคนหนึ่ง
ในเมื่อมันไม่มีอะไรไม่มีคนอยู่แล้วเราก็รื้อแม่งเลย
อ๋อยกเขามาเอง
หายไปคนหนึ่ง
เอ้า อ๋อกดผิด
เอ๊ะพี่สามอีกแล้วสวัสดีพี่
ตามเลย
ไม่อยากยุ่งเลยอ่ะ
กระโดดกระโดดเดี๋ยวก็รอด
ถ้าเราไม่เห็นเขา เขาก็ไม่ทำอะไรเรา Where are you เรามารับนายแล้ว
ถ้าทางกลับอยู่ไหนวะ
นั่นนะสิ ตามหาเพื่อนเรากันเถอะท่านประธาน ขอโทษนะเพื่อนแต่หาทางกลับเองละกัน ไม่อยู่แล้ว กดเลยเหรอเล่น โอเค เดี๋ยวไม่ต้องเก็บมา เชิญครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย เรา
93 บาท
ได้มา 160มีตังค์แล้ว168เราไปสั่งพิซซ่ากินกันดีกว่า
ไม่น้อยจังวะ
โอ้มีค่าหักค่าดอกเบี้ย93 บาท
โอ้ my god
โอเคไปเลย
ชอบ ดอกเบี้ยแพงจัง